And every time we fight for what's wrong and right, we have to open up our eyes and see what's really worth it. And every time we die for something that we find, why do we live in life for something really worth it? Is it really worth it? Is it really worth it?
สวัสดีครับ นี่คือรายการ Zerolek-Call Gaming นะอยู่กับผม Zerolek นะฮะและเกมที่คุณกำลังชมนี่คือ Call of Duty Modern Warfare 2 นั่นเอง นะครับ ผมก็ cast ในวันอาทิตย์นะฮะ ก็จริงๆแล้ว part นี้นะ ควรจะได้ลงวันนี้นะ แต่ไม่มีข้อผิดพลาดนะครับ จากเมื่อวานนะ เมื่อวานผม cast แล้วนะ แต่ cast ไปแล้วพอ cast จบแล้วเนี่ย มันดันไม่มีเสียงพูดของผมนะฮะ
Like one of the
ไม่รู้ทำไมนะ วันนี้ก็เลยมาลอง cast ใหม่ดู
Perfect for your undercover, sir.
จะลองดูว่ามันมีเสียงหรือเปล่าก็เลยมา cast เลยนะ
So Makarov is the
ก็ดู intro ไปอ่ะอันนี้ ผมเล่นไปแล้วนะ
Makarov's no prize. He's a whore
ก็น่าจะรู้เรื่องอะไรมากมายกว่า เดิม
mad killer for the highest bidder.
นะ ดูไปเรื่อยครับ
Just remember your new identity. It'll keep you alive. Welcome to the 141, best hand-picked group of warriors on the planet.
It's an honor, sir.
Take form 141
When do I meet the rest of the team?
น่าถูกนะ ครับ
They're on a mission recovering a downed ACS module behind enemy lines.
Their feet wet?
This
Imagine they're just about freezing right now.
เราจะไปทำธุรกิจกันที่ ขั้วโลกเหนือไม่น่าจะเป็นที่ขั้วโลกเหนือหรือเปล่านะ แต่เป็นในฤดูอากาศหนาวน่าจะเป็นขั้วโลกเหนือนะครับ กินภูเขาเลยนะ เนี่ยมาเข้าสู่ธุรกิจกันเลยนะครับ อันนี้ผมเล่นมา ก็เล่นไปหลายรอบแล้ว ก็เล่นก่อนจะ cast เล่นจบแล้วนะเล่นจบเกมแล้วนะก่อนจะ cast ก็หนึ่งครั้ง เมื่อวานอีกหนึ่งครั้งครั้งนี้เป็นครั้งที่สามมันรู้มากแน่นอนอย่างนี้ นะ follow ตามไม่นี่ไปนะ บีโอ อะไร วันที่2นะในเวลา 7:35 น.โอเค ยิงขึ้นนะยิงขึ้น ตกไปนี้มีแน่นอนละ นะดูรองเท้าเพื่อนนะรองเท้าเพื่อนเทไปแล้วครับ เนี่ยเจาะปุ๊บ ปีนเข้าไป เมื่อกี้เรารู้สึกว่าจะให้มา ระเบิดฐานที่นี่ทิ้งนะระเบิดทั้งหมดที่นี่ ออไรท์ เนี่ยผมบอกแล้วว่าต้องเล่นอย่างนี้แต่เมื่อวานมันไม่ได้นะก็จะบอกมาก็คือว่าต้องกดคลิก ข้างไหนค้างไว้ก็ค้างยิกยิกคือใช่ไหมครับคือนี้มันต้องกดคลิกค้างไว้อีกข้างหนึ่งต้องยิกยิกยิกครับ นี่มันจะยากมากเลยนะ ยิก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 แล้วก็ค้างค้างค้าง ค้างยิกโอ้แยกประสาทสัมผัสนี่ ลำบากนะฮะ ยิกยิกเกือบตลอดเวลา โคลุ กูดหลัก กระโดด เอ้ยแม่งแม่งเอ้ยหลุด หลุดกี่รอบแม่งหลุดทุกรอบ เนี่ยเพื่อเราจะช่วยทัน อย่างเทพซ่านเองตอนนี้หน้าจอเริ่มจะเป็นสีขาวนะคือเริ่มหนาวนั่นเองแหละ อันนี้ถ้าเราเจาะค้างไว้นานเนี่ยเราจะตกไปตายได้นะเพราะพื้นที่มันจะนี่ มันจะแข็งนะฮะ เนี่ยมันจะล้าไปเรื่อยๆนะ ก็รอเพื่อนหน่อยนะ นั่นเรามีปืนพก เนี่ยพกมีดกับปืนกลที่มีเก็บเสียงนะ พวกเราเก็บเสียงหรือเปล่าเก็บนะครับ โอเค ใน follow ติดตามนี่ไปฮะ เล่นจนรู้นะ ก็เลข3แล้วเปิดไปเลยได้มาดูศัตรูนะ
That blue dot is me. Any unrecognized
นี่ก็ไม่ค่อยสบายนะ
show up as white dot.
นั่นเป็นศัตรูอยู่ข้างหน้าแล้วจะเป็นขอบสีฟ้านะ
This nice and slow. You take the one on the left. On three. 1,
two
2,
3
Nicely done.
ในอะไรเนี่ยไนลี่ดาวอะไรไม่รู้ อ่านไม่ค่อยออกนะไม่เก่งภาษาอังกฤษมากมาย มาได้เรียบร้อยแล้ว เป็นพวกนี้ก็กดเล็งโอเค ศพมันเก็บครับอันนี้มีปืนฟาร์มานะกับอาร์คนั่นเอง ฟาร์มานี่ก็ไม่ได้เก็บเสียงเลยนะ จึงไม่ได้เอามาใช้ นี่ผมชอบใช้ AK นะกับฟาร์มา ไหนนั่นๆแล้วก็เวกเตอร์ด้วย แต่เนี่ยไม่ได้เก็บเสียงเลยไม่ได้เอามา รู้สึกมีศัตรูข้างในนะเบี่ยงฝั่งนี้เราจะได้ยิงแน่นอน แดงครับผม
Same plan. On three.
2
1,
2 3
Nice work.
เห็นนะ ในวอล์ก เนี่ยติดตามไปเรื่อยๆครับ เกมเซฟแล้วนะ อาจจะมีกระตุกบ้างก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะคอมไม่ดี The Storm B อะไร อันนี้ใช้เมื่อกี้ใช้อะไรนะ อาร์ค มี AK นะพวกเราเพื่อนไป ยิงแม่งได้จะยิงทิ้งนั้นเพื่อจะมีจุดสีน้ำเงินนะส่วนตัวพวกที่เป็นศัตรูนี่จะเป็นสีฟ้านั่นเอง นะจะมีจุดสีน้ำเงินอยู่หน้าเรานะ ที่กระพริบอยู่นะครับจุดสีน้ำเงินก็คือเพื่อนเรานั่นเอง นะถ้าถึงจุดหนึ่งแล้วเพื่อนจะแยกขึ้นไปนะแยกไปขึ้นไปฝั่งนี้ แล้วเราจะเดินทางไปเหมือนผมเล่น Walkthrough ไงไม่รู้เลยผมมาสอนให้เขาเล่นตามแล้วจะผ่าน
Use the cover of the storm to enter the base.
ไม่ได้เทพเลยมาสอนเขา นะนั่งแนะนำให้นั่งไว้เรื่อยๆนะ
Keep an eye on your
ถึงมันจะมองไม่ค่อยชัดแต่นั่งไว้ดีกว่านะแล้วคอยดูเรดาร์นะครับว่ามันมีศัตรูมาทางไหนบ้าง พืชจากข้างหน้าเนี่ยตอนแรกที่เห็นนะมี3ตัวอย่างต่ำจะมีคนมาอยู่ตรงนี้1คนนะ เดินไปตรงนู้น1คน มันเยอะแยะมาตอนนี้ที่เห็นก็เป็น6คนแล้ว คนนี้จะเดินมาอยู่นี้นะซึ่งเราจะใช้มีดปักได้เลย เรายิงตัวนู้นได้แล้วนะ เราแค่เล็งพวกแม่งก็ตายได้เลยนะ เทพระ นะครับฝั่งนี้ สยบแม่ง รีบไปฝั่งนี้นะ นะวิธีการฆ่าโดยไม่เสียกระสุนโดยที่ไม่มีใครรู้นะ เฮ้ยมันยิงผมแล้วโอ้โหเวนกระตุกด้วยครับผม กดการกระตุกนิดหน่อยฮะ นะไม่ชันเฟลนะไม่เฟลอ่ะแม่งอันเลยละ เลิกจำนะฮะ ไม่มีคนนะวิ่งได้เลยวิ่งยาวได้เลยนะ เราวิ่งฝั่งนู้นนะ เดี๋ยวไม่นั่งไว้นั่งไว้ ทำทุกอย่างเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ ผมบอกนะเกม stealth นี่ผมไม่ถนัดจริงนะครับ <sighs> ต้องยิงอย่างเดียวฮะอันนี้คือสิ่งที่เราผมละ คือบูนเองจะมี2ตัวยิงอยู่ตรงนี้นะ นี่เป็นฐานพวกแม่งโดยเฉพาะนะฮะซึ่งเราจะเดินเบี่ยงทางนี้ ตรงนี้แล้วตรงนี้มียืนอยู่เป็นกองเลยนะ อ้อมมาทางนี้ครับเดินตรงไปเรื่อยๆเกือบอะไรแล้วไงล่ะ เอาวิ่งมาครับ ตรงนี้ไป ชิดตรงนี้ ยิงแม่งจะหมดแม็กอะ ทีนี้มันเสียง มันไม่มีผลกับเรานะยิงไปยังไงมันก็เป็นเสียงฮะมันก็ไม่ค่อยมีผลกับเรานะก็หมาย เดินอ้อมนี้ไปนะเอ้ยต้องอ้อมฝั่งนี้แล้วบอกว่าไม่รู้นะเพราะผมส่วนมากผมจะอ้อมฝั่งนี้นะ นี่มันไม่ค่อยมีผลกับเราอะมันดูอย่างนี้แล้วก็มีใครมองเห็นด้วย แต่ก็นั่งแล้วก็ดีสุดนะฮะไม่ใช้ปืนเก็บเสียง ตรงนี้จะมีคนมาไม่ต้องห่วงมีเพื่อนอยู่ นะงงเงี้ยอยู่มันมาได้ไงโคตรไวเลยจนได้เพื่อเราจะโชว์ CQB เอ้ย CQC นะ ถ้า CQC จะเป็นการฆ่านะถ้าที่ผมน่าจะรู้ แต่เป็น CQB เนี่ยจะเป็นการทำให้สลบเฉยนะ CQC ก็ตรงเนี่ยแหละนะ CQC ใช่ เอเวนเนี่ย นะแล้วกีฬาโฟโล่เนี่ยมันก็วิ่งไปบน เนี่ยจะเรียบร้อยนะฮะเรียบร้อยแล้วเก็บปุ๊บแล้วกด ปิดทำไมวะเปิดดิ
Roach, I'm being compromised. Keep a low profile.
นะเพื่อจะถูกดักโจมตีนะ อะไรขึ้นมาเราวะไม่ได้อยู่ให้เราเองหรือเปล่า B แผน B แทนนะ 4 3 2 1 ปุ๊บกดเลย 1ไม่รู้เรื่องคว้างมาหยุด ปุ๊บ ยีขาดให้กระหน่ำแล้วตามสไตล์แล้วเอาหมด นี่ก็เป็นเวลาแค่ รถถัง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  จะเก็บให้ได้เยอะที่สุดนะเก็บพวกนี้ให้ได้เยอะที่สุด เอาเพื่อนแม่งไปแล้วเนี่ยเฮ้ย ไม่รู้ยิงหนุกหนานเดียวเลย แล้วโดนอะไรยิงวะแต่ข้างหน้าก็มีนะข้างหน้านี้แนะนำให้ยิงตัวนี้ก่อน ยิงตัวโน้นนะไม่มีตัวโน้นต้องมีตัววิ่งอย่างนี้ ข้างๆยิง เฮ้ยแม่ง ข้างหลังก็มีนะ น้อยหน้าหายแดงก่อนครับเก็บนี่แล้วกดคิวนะ แฟกเข้าไป มา ยีแล้ว ไงวิ่งตรงนี้ก่อนเลยละ ไปนี้ โจ ได้แล้วนะเพื่อเราจะวิ่งอยู่ทางนี้แทน นะวิ่ง เฮ้ยเป็นแบบนี้ โอ้นี่ผมไม่ได้มองนะโอ้ไม่ได้ยังไง ไม่สนนะวิ่งอย่างเดียวตอนนี้อย่าลืมนะวิ่งอย่างเดียววิ่งนี่เป็นทางดีสุดแล้วนะ บอกให้ cover เพื่อนเอ cover เพื่อน cover นี่คือการคอยป้องกันให้เพื่อนนะแต่ถ้า cover นี่เป็นตัวเอกใน Dishonored ไม่ใช่นะคนละเรื่องกันเลยมาเรื่อยตอนนี้ เฮ้ยไปกี่ มาแอบตรงเนี้ยวิ่งไปแอบนี่ก่อนเลยอย่างแรกแอบปุ๊บแบบนะ ไอ้พวกระเบิดแฟกนี่เอามาก็ไม่ใช้ละ เฮ้ย วนเหรอวนเหรอไอ้หนูวนวน ตายตายวนก็ตายเอ้า โดนไร เฮ้ย ไม่เคยตายเลยเอ้าแม่งโดนอะไรวะไม่รู้นะแม่งวิ่งอย่างนี้ รีบเก็บนะรีบเก็บเอาไว้เถอะ คือเรื่องนี้กด F ครับ ตอนนั้นไม่ต้องสนใจเพื่อนไปเลยซิ่งซิ่งได้ซิ่งเลยนะ ผมมี skill ในการขับรถที่เทพซ่ามากนะนี่นะ ผมเก่งในการขับอย่างนี้นะหรือเปล่า ผมนี่ก็มี skill ในการขับรถที่ไม่แตกต่างจากใครมากมายนะ ก็คือเรียกง่ายว่าขับได้กากนั่นเองนะ แล้วยังมีเหตุการณ์กดดันอย่างนี้ด้วยแล้วแม่ง ขับธรรมดานี่ก็เรียกว่ายากแล้วนะก็ต้องขับยิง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 เผลอนี่โอ้โหแม่ง ต้องขับไปยิงไป แถม ต้องมาหนีอีกโอ้ ขับธรรมดานี่ก็ยากพอสมควรนะขับตรงนี้ยังยากเลยนะ โอ้โหโอ้โหรถเหิน เฮ้ยไม่ไงน่ะถอยหลังกัน แม่งขับไม่มองทางหมดแล้วเนี่ยเฮ้ย อ๋อยังไม่ตายพอดีอย่างเงี้ย ผมบอกแล้วผมขับรถกากขับพวกนี้กากฮะขับพวกยางหากากยกเว้นขับฮอนะถ้าขับฮอนี่ผมเทพจริง แต่มันจะมีขับหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ โอ้หน้าแดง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 เฮ้ย หน้าแดง โอ้โหเขินเขินเลยเขิน ยิงมั่วๆเนี่ยก็โดนเนี่ย มันก็น่าชามแต่ถึงเกมนี้แหละซิ่งให้ถึงที่สุดนะ มันจะหนีรอดจากพวกนั้นนะซิ่งเลยแล้วเนี่ยเพื่อนเราแซงเพื่อนไปเลยฮะ ตรงไปเรื่อยๆลงไม่ต้องเบรกฮะใครที่ตามผมมาไม่ต้องเบรกแล้วบินไปเลย <laughs> ยังรอ ครับซิ่งเลยนะตอนนี้เราก็จะเริ่มตอนนี้พยายามนะเราก็จะเริ่มเบรกไปเรื่อยๆนะ กลับไปกลับไปแล้วก็เบรก ก็จบฮะ โอเคครับ จบ mission กันแล้วเนี่ย ไว้เจอกันใหม่ mission หน้านะบ๊ายบายจบแล้วนะ เดี๋ยวรอดู mission ต่อไปว่าจะเป็น mission อะไรกันเองบ๊ายบายครับ